แต่ว่าไม่มีตังค์จ่ายค่าแรงแม่บ้าน ยายคนลวงโลกมีอะไรจริงบ้างไหม ฉันขอสาปแช่งแก
ตกลงว่าพี่เนี่ย จะไม่ไปหางานใหม่ทำใช่ไหม
จะให้พี่ไปหางานใหม่ทำไมล่ะปา ปารู้ไหมทุกวันเนี้ยพี่ขับวินเป็นยามส่งของเงินดีจะตาย
กาแฟมาแล้วค่ะ
ขอบคุณจ้ะป้า
ค่ะ
ไอ้นะจะถูกหวยเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ว่าจะถูกเปล่าซื้อทุกงวดก็ไม่เคยถูกเลยถูกกิน
ว่าไงคะพี่เอก
ปา พี่ได้งานทำแล้วนะปา
งานอะไรเหรอคะเงินดีไหม
เช้าขับวินมอเตอร์ไซค์กลางวันเป็นยามเย็นขับรถส่งของนะปา
อะไรนะ ขับวินเป็นยาม ขับรถส่งของเนี่ยนะ ทำไมพี่ถึงไปหางานกระจอกกระจอกแบบนี้ทำงานดีๆไม่มีทำแล้วหรือไง
ตอนนี้มีงานอะไรพี่ก็ทำหมดหรอปา
ตามใจ <laughs> มีสมองหรือไม่มีน้ำยากันแน่ ถึงได้ไปทำงานกระจอกกระจอกแบบเนี้ย ป้าคิดเงินด้วยค่ะ
แกจะรีบไปไหนอะยังไม่กินเลยนะ
โอ๊ยฉันไม่มีอารมณ์จะกินแล้ว
แกก็
ค่ากาแฟ101ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปแก ป้า ว่าไงแก
ฉันมีอะไรจะถามหน่อยอะ นี่พี่เอกแฟนแกอะไปขับวินส่งของอะได้เงินดีไหม
ก็ดีอะแต่ว่าเขาไม่ได้ทำประจำหรอกนะทำแค่ช่วงนี้เท่านั้นแหละเดี๋ยวก็ได้งานใหม่ละ
หรอ พี่เอกเขาเป็นผู้จัดการดีๆก็ไม่ชอบเนาะชอบไปขับวินส่งของถ้าฉันมีแฟนอย่างเงี้ย ฉันอายมากๆเลยอะปาแล้วแกไม่อายเหรอที่มีแฟนไปขับวินส่งของอะเฮ้ย เมื่อวานเนี้ยเขามาส่งของให้ลูกค้าข้างบริษัทฉันด้วยนะ คนทั้งบริษัทอะเห็นกันทั้งนั้นเลยเขานั่งเมาท์มอยกัน
พี่เอกมาส่งของที่นี่ด้วยเหรอ
ใช่เมื่อวานฉันยังทักทายเขาอยู่เลย โอ๊ย นี่ใกล้เวลาแล้วพอดีฉันนัดกับแฟนไว้อะฉันจะไปฟังเพลงไปกินข้าวไปดูหนังพอดีว่าฉันได้แฟนรวยอะแก
พี่เอกเนี่ยเขาไปสมัครงานทิ้งไว้แล้วแหละแค่รอเรียกตัว ช่วงนี้พี่เอกเขาก็ไม่อยากอยู่เฉยๆก็เลยไปขับรถส่งของอะจ้ะ ฉันไปทำงานต่อก่อนนะ
จ้ะ ก็ขอให้พี่เอกได้งานดีๆเร็วๆแล้วกันนะฉันไปก่อนนะป่า
พี่เอก ตกลงว่าพี่เนี่ย จะไม่ไปหางานใหม่ทำใช่ไหม
จะให้พี่ไปหางานใหม่ทำไมล่ะปา ปารู้ไหมทุกวันเนี้ยพี่ขับวินเป็นยามส่งของเงินดีจะตาย
ก็ได้ พี่ยืนยันน่ะ ว่าพี่จะอยู่ทำงานนี้ต่ออ่ะฉันก็จะไม่ทนกับพี่ต่อไปพี่รู้ไหม ว่าทุกวันเนี่ยเวลามีคนถาม ว่าทำไมถึงมามีแฟนเป็นยามมีแฟนขับวิน ฉันเนี่ย ต้องคอยโกหกเขาสารพัด ฉันเบื่อ ที่ต้องบอกใครๆว่าพี่อะรองานอยู่
อาชีพอะไรที่ทำเราได้เงินมันก็น่าภูมิใจนะปา ปาจะไปสนใจคนอื่นที่เขาพูดทำไมอะฮะ ใครจะพูดหรือดูถูกก็ช่างเขาเถอะ
เชิญพี่ภูมิใจกับอาชีพกระจอกกระจอกเนี้ยไปคนเดียวเถอะ ฉันอะไม่ทนอีกแล้ว แล้วฉันอะกำลังจะย้ายงานไปทำที่อื่น
ได้ ถ้าปาคิดแบบนั้นอะถึงพี่พูดอะไรไปปาก็คงไม่ฟังหรอก
ถ้าปาฟังพี่นะตัวปาเนี่ยต้องเป็นคนที่อับอาย ปาทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้วเราเลิกกันเถอะ
ปา ปากรรมกร
อ้าว ปา เป็นไงมาไงอะ แกนั่งก่อนสิ สบายดีไหม
ก็ดีละแก ฉันอะไปสมัครงานที่ใหม่ก็เลยไม่ค่อยได้แวะมาแถวเนี้ย เออลินเมื่อกี้ฉันเดินผ่านมาเห็นมีบริษัทมาเปิดใหม่แถวนี้อะของใครหรอ เผื่อฉันย้ายกลับมาแถวเนี้ยฉันจะได้ไปสมัครงานที่ใหม่ ไม่กล้าไปสมัครบริษัทเดิมแล้วว่ะอายเขาอะ
อ๋อ ก็บริษัทแฟนเก่าแกไง เอกไง ฉันก็เพิ่งรู้นี่เองแหละว่าเขาเป็นเจ้าของอ่ะ เอกอะแก ทั้งขยัน ทั้งขับวินทั้งส่งของ ตอนเนี้ยเปิดบริษัทรักษาความปลอดภัยสารพัดเลยนะ ตอนเนี้ยนะลูกน้องเขาเยอะมากเลยนะแก แต่เมื่อก่อนน่ะที่เขาเปิดบริษัทใหม่ๆอ่ะไม่มีลูกน้อง เอกเลยบอกว่าต้องขับรถส่งของเอง ตอนเนี้ยลูกน้องเขาเยอะมากๆเลย
พี่เอกอะเปิดบริษัทเองเลยเหรอลิน
ก็ใช่น่ะสิ เห็นเขาบอกว่าพ่อเขาแบ่งที่ดินให้เขาเอาไปขายนะ เขาก็เลยมาเปิดบริษัทยามบริษัทส่งของไงแก
พี่เอกไม่เห็นเคยบอกว่าเปิดบริษัทอะบอกแค่ว่าขับวินกับเป็นคนส่งของอะ
เอา แกก็ไม่น่ารีบตัดสินใจเลิกกับเขาเลยเนาะ
ก็ตอนนั้นฉันอายไง ก็พวกแกอะเล่นพูดว่างานมันกระจอกอะ ฉันนี่ ไม่น่าคิดผิดจริงๆเลย
ป้าคะ
ป้าคะกาแฟ20แก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
ขอกาแฟ20แก้วค่ะ
กี่แก้วคะ
20ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
เอ้าพี่เอกน้องดาว ทำไมสั่งกาแฟเยอะจังคะ
ดาวซื้อไปฝากพนักงานค่ะคุณลิน
นี่ทั้งสวยทั้งใจดีอีกนะคะเนี่ย
อ้าวป้าสบายดีนะ
ค่ะพี่
ป้าครับเดี๋ยวเอาไปส่งที่บริษัทด้วยนะครับ ไปกันจ้ะ
เห็นไหมปา พี่เอกกับแฟนเขาอ่ะจะแวะมาอุดหนุนร้านกาแฟนี้เพื่อสั่งกาแฟไปให้ลูกน้อง เฮ้ย ทั้งรวยทั้งใจดีอีกอะแก
ฉันอะ ไม่น่าไปดูถูกไปรังเกียจอาชีพพี่เขาเลยอะ ดูพี่เขาเย็นชากับฉันอะเหมือนคนไม่เคยรู้จักกันเลยอะ
ก็ใช่นะสิแฟนเขาทั้งสวยทั้งน่ารัก แต่ก่อนอะน้องดาวเคยทำงานที่บริษัทนะแต่ฉันก็ไม่รู้นะว่าไปคบกับพี่เอกเขาตอนไหนอะโชคดีเป็นบ้าเลยอะ
นี่เธอเดี๋ยวเธอไปเอาอาหารเข้ามานะ พี่เอกอะอยากทานข้าวต้มกุ้งมังกร
ได้ค่ะคุณพี่
ขอบคุณนะ
พี่เอก พี่เอกอยู่บ้านสบายๆนะไม่ต้องไปทำงานเดี๋ยวใหม่อะไปทำเอง
ชาที่รัก ขอบคุณมากนะครับ ที่รักน่ารักที่สุดเลยนะครับ
ส่วนรถหรูอะถ้าพี่เอกอยากได้อะเดี๋ยวใหม่จัดการให้
ครับขอบคุณนะ
งั้นเดี๋ยวใหม่ไปก่อนนะ
ตั้งใจทำงานนะครับ
ค่ะ
น้ำแร่ที่สั่งได้แล้วค่ะคุณผู้ชาย
ขอบคุณมากครับวางไว้ตรงนั้นละ
คุณผู้ชายคะ ดิฉันมีเรื่องจะเรียนถามเรื่องค่ะ
มีเรื่องอะไรอ่ะ ก็มาคุยกับฉันคุณผู้ชายไม่ว่างหรอก
รับทราบค่ะคุณผู้หญิง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่ค่ะ พี่เอกเอาไปเที่ยวนะ รถอ่ะจอดอยู่หน้าบ้านนะคะ และส่วนเงินเนี่ย ถ้าใช้ไม่หมดก็ไม่ต้องกลับบ้านนะคะ
อุ๊ยขอบคุณนะครับที่รัก น่ารักที่สุดเลยครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ
ค่ะ
แบม แบม แบมลูก
แม่ มาทำไม เดี๋ยวคุณนายเขาว่าเอา
เออ แบมลูก ลูกมีเงินไหม ตอนนี้ยายไม่สบายมากเลยลูก
เอาแล้วตอนนี้ยายอยู่ไหนอะแม่ แกเป็นยังไงบ้างเนี่ย
พ่อของลูกน่ะพาไปที่โรงพยาบาลแล้ว แม่น่ะติดต่อเองไงก็ติดต่อไม่ได้ แม่ก็เลยมาหาเองที่นี่ไง
เดี๋ยวฉันจะรีบหาเงินไปให้แม่นะแต่ว่าแม่กลับไปก่อนแล้วกัน
จ้ะลูก ยังไงแบมน่ะก็ลางานแล้วก็ไปเยี่ยมยายบ้างนะ เพราะว่าลูกเองน่ะก็ไม่ได้กลับบ้านมาหลายเดือนแล้วนะลูกนะ
จ้ะแม่เดี๋ยวฉันรีบไปนะแล้วแม่ก็ดูแลยายแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะ
จ้ะลูกงั้นแม่ไปก่อนนะลูกนะ
จ้ะแม่
มีอะไรกันอะ
ไม่มีอะไรค่ะ
ก็ดี
คุณนายคะ เรื่องเงินเดือนของเดือนที่แล้วกับเดือนนี้ขอเบิกได้ไหมคะ
ทวงอยู่ได้นี่แกกลัวฉันไม่จ่ายให้แกหรือไง
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณผู้หญิง คือพอดีว่ายายของฉันป่วยอะค่ะ
ยายของแกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน
คือแต่ว่าคุณนายคะ คือว่า
เฮ้ย แกนี่มันเรื่องมากจริงๆเลยอะเอาไป แค่นี้ก่อนแล้วกัน
คุณผู้หญิงคะแต่ว่า มันขาดอีกเยอะเลยนะคะ
ถ้าแกทนไม่ได้ก็ลาออกไปเลยแต่ว่าเงินเดือนย้อนหลังเนี่ยฉันไม่จ่ายให้แกหรอกนะ
อ้าว ทำไมทำแบบนี้อ่ะ รวยก็รวย
ก็แล้วทำไม นี่โมโหแล้วเหรอ แล้วนี่ฉันต้องกลัวแกด้วยไหม
ไม่จำเป็นต้องกลัวค่ะ แต่ก็ควรที่จะมีจิตสำนึกกันบ้างนะคะ
นี่ แกกล้าว่าฉันเหรอ
กินดีอยู่ดี เลี้ยงผู้ชายไปวันๆแต่ว่าไม่มีตังค์จ่ายค่าแรงแม่บ้าน ยายคนลวงโลกมีอะไรจริงบ้างไหม ฉันขอสาปแช่งแก
แก มันก็แค่อีแม่บ้านจนๆกระจอกกระจอก <laughs> แกมีสิทธิ์อะไรมาสาปแช่งฉันฮะ
ใช่ฉันจน แต่แกก็ไม่มีเงินจ่ายค่าแรงฉัน อย่าคนลวงโลกฉันก็นึกว่าแกจะรวยซะอีก
นี่แก
ฉันขอลาออก แล้วก็เงินที่แกติดฉันเนี่ย ฉันก็ไม่ตามแล้วกันนะถือว่าทำบุญให้สัมภเวสีแล้วกันละค่ะ
ก็ดี ไปเลยนะแล้วอย่าสมสารกลับมาล่ะอีบ้า กาแฟค่ะพี่เอก
ขอบคุณนะครับที่รัก เอ้าแล้วทำไมมาเสิร์ฟเองล่ะครับแม่บ้านไปไหนอะ
อ๋อแม่บ้านลาออกไปแล้วค่ะไม่ก็ว่าจะหาคนใหม่อยู่ค่ะ
เอ้า แล้วเขาทำไมถึงลาออกล่ะครับ
แม่เขาป่วยนะคะ
อ๋อครับ งั้นเดี๋ยวผมช่วยหาแม่บ้านคนใหม่อีกทางแล้วกันนะครับ
ค่ะ พี่เอกคะพี่เอกเอาไว้ใช้นะคะใหม่อ่ะจะดูแลพี่เอกอย่างดีไม่ต้องห่วงนะคะ
ขอบคุณนะครับที่รัก
คุณนายลวงโลก
นี่แกมาบ้านฉันได้ยังไงอ่ะ แล้วการรู้ที่อยู่ฉันได้ไง
ฉันตามหาเธอมานาน เอาเงินที่คืนมา
พี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับแฟนผมนี่เขารวยมากเลยนะครับ
<laughs> รวยกันเหรอ เอ็งรู้ไหมว่ามันเนี่ย หลอกเอาเงินฉันมา10 ล้าน แล้วก็ให้มันไว้ก่อน เสร็จแล้วก็หายหัวไปเลย
จริงเหรอครับพี่
จริงอะสิ
พี่เอก พี่เอกฟังใหม่ก่อนนะคะพี่มันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่
เธอหลอกเอาเงินฉันมา20 ล้าน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเธอบอกว่าจะแต่งงานกับฉันพอเธอได้เงินแล้วเนี่ยเธอก็หายไปไอ้คนหลอกลวง
นี่มันอะไรกันอะ
เงินที่ได้มาคงมาเลี้ยงผู้ชายคนนี้ใช่ไหม
ทำตัวเป็นไฮโซ หลอกให้พวกฉันหลงเชื่อแล้วก็หลงรัก
แล้วมันก็เชิดหนี หลอกผู้ชายมากี่คนแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะครับเงินผมมี
เมียก็เอาคืนมาดิ10 ล้านเอาคืนมา
ตอนนี้ฉันยังคืนไม่ได้แล้วค่ะ
ทำไมล่ะครับ พี่มีพี่ก็คืนเขาสิครับผมจะอายเขาแย่แล้วนะครับ
มันไม่มีหรอกครับน้องมันหลอกน้องแล้วล่ะ
แล้วรถหรูที่จอดอยู่หน้าบ้านมันก็รถของฉันมันยืมฉันมา
ส่วนบ้านที่น้องอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่บ้านมันหรอกมันเป็นบ้านเศรษฐี ที่เช่าเขามา แล้วคนที่จ่ายค่าเช่าเนี่ยก็คือพี่ มันน่ะไม่มีความจริงอะไรเลยสักอย่าง
คนลวงโลก หลอกได้แม้กระทั่งตัวเอง
ผมไม่คิดเลยนะว่าใหม่จะเป็นคนแบบนี้ ผมไม่น่าคบกับพี่เสียเวลาเลย
พี่เอก พี่เอกฟังใหม่ก่อนนะพี่
ไม่ ผมไม่ฟัง กรรมของผม ผมอยากสบาย ผมก็เลยต้องมาเจอคนหลอกลวงอย่างใหม่
พี่เอก ใหม่รักพี่เอกนะ ที่ใหม่ทำไปทั้งหมดอ่ะเพราะว่าใหม่รักพี่เอกนะ
ไม่จริง ไม่รักตัวเอง ออกไปจากชีวิตผมซะ คนลวงโลก คนหลอกลวง นี่ กุญแจรถพี่ใช่ไหมครับ ผมขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรหรอกน้อง ไม่รู้ย่อมไม่ผิดหรอกนะเราสามคนเนี่ยก็โดนหลอกเหมือนกันนั่นแหละ
งั้นผมไปก่อนนะครับ ผมไม่อยากเจอคนหลอกลวง
พี่เอก
คนลวงโลกผมไปก่อน
พี่เอกฟังใหม่ก่อนสิพี่ พี่เอก
เนี่ย แล้ววันนี้ฉันสองคนเนี่ยนะจะพาแกเนี่ยไปโรงพัก
ฮะไม่นะ ไม่เอาอ่ะ มันไม่เอาอ่ะยังไงฉันก็ไม่เอาไม่ไป
เธอหลอกคนอื่นมาเยอะเธอต้องได้รับในสิ่งที่เธอทำ
ไม่ใช่แค่ฉันสองคนหรอกนะที่แกหลอกมาไม่รู้ว่ามีกี่ร้อยคนกี่พันคนที่แกออกมาน่ะ
โอ๊ย